สวัสดีตอนเช้าเช่นเคยเหมือนทุกวันทุกท่านเนาะวันนี้ก็ ดูอุณหภูมิล่าสุดนะทุกท่าน ยี่สิบเอ็ด องศานะครับ ก็ไม่ค่อยหนาวเท่าไหร่เนื่องจากไม่มีลมเนาะทุกท่าน วันนี้ก็พาทุกท่านมารอตักบาตรเช่นเคยนะครับ ครับวันนี้ก็มีแบบนี้นะครับทำบุญด้วยกันนะครับทุกท่าน เดี๋ยวไปฟังเสียงนกเสียงกาทุกท่านเนาะ มุมด้านนี้จะเป็นมุมทิศตะวันออกนะทุกท่าน พระพระตีระฆังครับ อีกประมาณ สัก ไม่เกินสิบนาที นะครับพระจะมา กำลังมา ครับ
มันยังไม่ได้ทำ ตื่นสายอีกนะ ว่าจะทอดอะไรก็ทอดไม่ทันก็ตื่นสาย พี่เว้ยแม่งทิ้งมาตกมาปีนี้นี่ เออแก่แรงหน่อย เมื่อยเก็บของด้วย ทำ อยู่คนเดียวโอ้ เออ เก็บนู่นจับนี่อยู่คนเดียว
ทาสีเสร็จหรือยัง
ยังยังไม่เสร็จแต่ไอ้สีเนี่ยเหลือตรง เหลือต้นมะนาวมดกัดมันมันก็เลยไม่ยังไม่ทาวันที่ห้ามจะมาทากับด้านหลัง แอบหลัง แต่ติดบ้านพี่หมวยอ่ะ
อืม
แล้วก็ ตรงตรงรูรูกำแพงที่ว่าติดบ้านคุณครูอ่ะมันจะกำแพงเป็นรูเนาะตรงรูรู วันที่ห้ามาก็เสร็จอ่ะ เขากำลังรื้อหลังคาได้เธอ รื้อหลังคา ด้านหลังรู้สึก
รื้อใช่ไหมไม่เอากระเบื้องเก่าไว้ใช่ไหม
รื้อท่านี้ท่านี้รื้อออกเพราะท่านี้เขาขึ้นไปดูแล้วไม้มันยังดีอยู่ไม้มาเลเนาะบ้านหมู่บ้านหมู่จันไม้ยังดีอยู่เออเขาก็รื้อรื้อหลักรื้ออันเก่าออกเนาะรื้อกระเบื้องออกแล้วก็ เอาสังกะสีสันไทยใส่ใส่ยิงใส่เลยถ้าตรงไหนที่ว่ามันดูไม่ดีมันเป็นผุผุพองเขาก็จะเสริมเหล็ก เข้าไปให้ ช่างดีอยู่หรอกเธอช่างคนรู้จักกัน
อืม
ช่างแบบช่างเขาทำบ้านหลายหลังแล้วมาแล้วเนี่ยบ้านเพื่อนก็เคยทำน่ะ
มาแล้วมาแล้ว
แล้วพูดง่ายเออเขาเขาก็ถามเรา มีเงินเท่าไหร่อย่างเงี้ย อุ๊ยทำมาแล้ว
เจ้าหนาวไหวนอ อืม กรวดน้ำอุทิศส่วนบุญส่วนกุศลเด้อ ยะถาวาริวหาปุราปริปุเรนติสาคารังเอวะเมวะอิโตทินังเปตนังอุปกัปปติ อิจิตังปฏิตังตุมหังคิปเมวะสมิสตุสัพเพปุเรนตุสังกปา จันโทปนรโสยถามณิโชติรโสยถา
อภิวาทะนะสีลิสสะ นิจจัง วุฑฒาปะจายิโน
วุธาปจายโนจัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขังพลัง
โอ้ปวดขา เป็นมันก็อยากน้ำหนักตัวเยอะแล้วอย่างหนึ่งเดินเก็บของ ไม่ได้เป็นเกาค่ะเดินเก็บของเก็บอะไรอยู่คนเดียวก็ทำงานค่ะถ้าทำโน่นทำนี่เดินตั้งแต่วันเสาร์อาทิตย์
ซ่อมซ่อมบ้านนี่คือทาสี
เดิน ทาสีทำหลังคา
แล้วที่เออทีนี้ซ่อมซ่อมอะเขาไปทำ
ช่างน่ะเขาเขาเขาเป็นเออคนแนะนำเนาะเขาอยู่ไอ เขาเรียกอะไรวะเทศบาลอ่ะฝีมือเขาดีมากเลยนะ
นี่นี่
วันนี้สวัสดีครับ เจอกันใหม่พรุ่งนี้นะครับ